สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตต้นไม้ที่ผมซื้อมานะครับ เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่บางตัวเนี่ยก็คือซื้อมาก่อนนั้นแต่ยังไม่เคยออกคลิปนะ ก็เลยเอามารวมไว้ที่คลิปนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยก็ดูได้ที่คลิปทางด้านนี้เลยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีต้นอะไรบ้างก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank.
อย่างที่เห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมกันอยู่นะครับ ผมจะขอเริ่มจากต้นไม้อวบน้ำกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้บางต้นเนี่ยผมไม่ค่อยรู้ชื่อนะ ถ้าเกิดสมมติต้นไหนที่เพื่อนๆรู้เนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาบอกข้างล่างได้นะครับ เราจะเริ่มกันที่ต้นนี้ นี่เราขอเห่อกระถางก่อนได้ไหมกระถางน่ารักมากเลยอะซื้อมาจากร้านในอินเทอร์เน็ตนะครับชื่อร้านเอิงเอย Tiny Pot นะครับใน ไอ จี เออน่ารักมากจริงๆ ใครสนใจก็ไปติดตามได้นะครับ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ชื่อว่าเก่งจีนนะครับ ดูหน้าตาเขาน่ารักดีอะคือจริงๆแล้วอะเราซื้อกระถางมาเว้ย แล้วเรากำลังจะหาต้นไม้ที่จะมาใส่ในกระถางอันนี้ได้อะ <laughs> ก็เลยพยายามหาต้นไม้ที่มีขนาดเล็กๆนะครับมาใส่ดู ซึ่งก็ต้องเป็นต้นไม้สไตล์พวกนี้แหละ ซักคูเลนต์ แคคตัส อย่างนี้นะครับ ที่มันจะใส่กระถางเล็กๆอย่างนี้ได้ ก็เนี่ยเห็นไหม มันน่ารักอะ ต้นนี้จริงๆแล้วรู้สึกเหมือนกับเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในกระถางเล็กหรือใหญ่แค่ไหนเนี่ยในอนาคตคิดว่าพอโดนแสงหรือว่าเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คงจะต้องเปลี่ยนที่อยู่นะฮะ ผมก็เลยจะทำอันนี้เป็นเคสนะครับ เป็นแบบเนี่ยใส่ไปอย่างนี้ แล้วก็จะได้เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ไปก่อน ต้นถัดมานะครับ เป็นต้นนี้นะครับ กระถางน่ารักอีกแล้วนะครับ ต้นนี้เนี่ยชื่อว่าเป็นอยู่ในตระกูลว่านหางจระเข้อะมันชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่ว่า มันมีความแบบ ตรงสีขาวๆอ่ะมันปูดๆขึ้นมาเยอะๆนี่มันน่ารักดีนะครับ ดูดีมันเหมือนอารมณ์แบบ สับปะรด จริงๆแล้วผมซื้อกระถางที่เป็นรูปสับปะรดมาแต่ว่าก็ยังมาไม่ถึงนะครับ เรามีกระถางลายสับปะรดใช่ป่ะ แล้วเราวางลงไปนะ มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนสับปะรดจริงๆ แบบมินิมินิตั้งอยู่ในห้องเนี่ย มันก็จะน่ารักมากเลยนะครับ แต่กระถางไม่มาก็รอไปก่อนนะ ต้นนี้ก็ดูเหมือนจะดูแลง่ายนะครับ ก็คือให้แสงแดดแบบ ปานกลางไม่ต้องแดดจัดมาก แล้วก็ให้น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ตามสไตล์ซักคูเลนต์หรือว่าไม้อวบน้ำนะครับ ถัดมาต้นนี้ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าชื่อปะการังสีรุ้งหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะยาวย้อยลงมานะครับ แต่ว่าก่อนมันจะยาวไม่แน่ใจว่าจะขิดก่อนหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องมารอดูต่อไปว่า Uncle Bank จะฆ่ามันตายหรือเปล่านะครับ ต้นถัดมา ต้นนี้ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ก็บอกกันได้นะครับ จะเป็นแบบแนวซักคูเลนต์จะมีขนๆนิดนึง สีมันเป็นเขียวเข้มอะครับ แล้วก็จะดูเท่ๆ ผมว่ามันดูดีนะ เอ่อ แต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่รอดไปนานแค่ไหนนะครับ อันนี้เพิ่งจะรดน้ำต้นไม้ไปก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเจริญงอกงามเติบโตอะไรกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมคงจะถ่ายรูปอัปเดตใน Instagram อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ไปติดตามกันในนั้นได้นะครับ ต้นไม้ของเรานะครับ ใส่ในกระถางที่มันน่ารักน่ารักเนี่ย มันก็จะทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตระกูลซักคูเลนต์อีกเหมือนกัน เป็นกุหลาบหินนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบชื่อคือผมไม่ได้เป็นกูรูทางด้านแบบไม้อวบน้ำอะไรสักขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะแบบกระถางมันเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะดูหน้าตาเหมือนแบบเป็นดอกไม้นะครับคือผมเองจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบกุหลาบหินมากเลยนะเพราะว่าเป็นคนชอบดอกกุหลาบไงแล้วพอกุหลาบหินเนี่ยหน้าตามันเหมือนดอกกุหลาบก็จะชอบเป็นพิเศษแต่ว่าด้วยความที่กุหลาบหินเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างยากนิดนึงในสภาพอากาศของกรุงเทพนะครับเพราะว่ามันร้อนเอาใจลำบากนิดนึงแล้วผมเองก็ค่อนข้างมือใหม่แต่ก่อนเนี่ยเคยเลี้ยงแล้วมันก็ตายหมดเลยนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไหนเราต้องลองใหม่อีกสักตั้งซึ่ง ผลมันก็ <laughs> ผลมันก็ยังดูเหมือนกับยังไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับจะพยายามนะครับแต่อย่างว่าช่วงนี้คืออากาศโคตรร้อนเลยแดดร้อนมากต้นไม้จะตายขนาดคนยังจะตายแล้วต้นไม้นับภาษานะครับก็ต้องเอาเอาใจประคบประหงมเขานิดนึงนะครับถัดมาอีกสองต้นนี้ก็จะเป็นตระกูลโอพันเทียนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าโอพันเทียอะไรนะเขาจะมีแตกออกมาหลายแขนงนะครับจะเป็นแบบแนวหูกระต่ายมิกกี้เมาส์อะไรอย่างงี้นะฮะน่ารักดีนะครับอันนี้เนี่ยจะมีความเงากว่าแต่อันนี้เนี่ยจะด้านๆนะครับและที่ผมชอบอ่ะคือรูปร่างหน้าตาเขามันเหมือนอารมณ์อยู่ในแบบพวกตะบองเพชรในทะเลทรายอ่ะแล้วก็เขาไม่ไม่ได้มีหนามนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆอันนี้มีหนามแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหนามฟูๆขนๆนะเวลาจับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ใหญ่สูงขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าใช้เวลาในการเติบโตนานนิดนึงนะฮะก็ขึ้นอยู่กับกระถางที่เราเลี้ยงด้วยแหละตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับค่อยๆปลูกไปนะ น่ารักดีนะครับอนาคตนะคิดว่าน่าจะเปลี่ยนกระถางเขาให้อยู่ในที่ที่ในกระถางที่ดูมีสกุลกว่านี้นะครับนี่ก็เป็นต้นไม้อวบน้ำทั้งหมดที่ผมซื้อมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นเรื่องของไม้ใบกันบ้างนะครับ ต้นแรกที่จะอวดกันนะครับก็คือต้นนี้นะครับชื่อว่าต้นแก้วสารพัดนึกนะครับจริงๆเนี่ยผมมีอีกต้นนึงอยู่ข้างล่างนะครับเป็นแบบใบใหญ่และใบเล็กนะครับอันนี้เนี่ยเป็นแบบใบเล็กนะครับใบใหญ่ก็คือจะใหญ่กว่ากันเลยเขาจะเป็นเหมือนกับหูช้างเลยนะครับมันจะแบบอย่างนี้ออกมาแล้วก็ใหญ่ออกมาอย่างนี้ยาวๆแหลมๆนะครับแต่ว่าจุดเด่นของต้นนี้เนี่ยก็คือใบที่มีลายเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความเงามากคือมันเหมือนต้นไม้ปลอมมากเลยนะครับ สวยมากๆเลยแล้วก็ชื่อเนี่ย สายมูเนอะชื่อเป็นมงคลนะครับจริงๆชื่อภาษาอังกฤษเขาเนี่ยจะอยู่ในตระกูลอโลคาเซียนะครับแล้วแก้วสารพัดนึกมาได้ยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับต้นไม้สไตล์นี้ก็คือชอบความชื้นนะครับอย่าแฉะมากเอาจริงๆอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของที่ที่เราปลูกแล้วก็ดินที่เราใช้ด้วยนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าเราจุ่มนิ้วลงไปแล้วดินมันเริ่มแห้งเดี๋ยวก็พรมๆน้ำหรือรดน้ำก็ได้นะครับ มันจะได้มีความชื้นนะครับต้นไม้ที่ผมตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างอากาศตรงนี้จะค่อนข้างแห้งแล้วก็จะมีลมโกรกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นดินมันก็จะแห้งเร็วกว่าปกตินะครับดังนั้นนะครับเวลาเราให้น้ำเนี่ยก็จะต้องอาจจะต้องให้บ่อยกว่าปกติโดยจริงๆแล้วก็คือให้เช็คสภาพดินนั่นแหละเราจะดีที่สุดนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องทุกวันเลยด้วยซ้ำนะครับยิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับแต่ก็จะไม่รดเยอะจนเกินไปเพราะว่าต้นไม้พวกนี้นะครับถ้ารดเยอะมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้รากเน่านะครับต้องระวังนะครับแก้วสารพัดนึกถัดมานะครับก็จะเป็นต้นนี้นะครับรู้จักไหมเอ่ยว่านี่คือต้นอะไรนะครับต้นนี้ชื่อว่าต้น ครีบปลาวาฬนะครับ หน้าตาเขาเหมือนครีบปลานะเออน่ารักดีนะครับ เป็นแข็งๆอย่างนี้นะครับ อยู่ในตระกูลลิ้นมังกรนั่นแหละ จริงๆแล้วเนี่ยก็ที่เห็นในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในที่เขาโพสต์กันทั่วไปเนี่ยมันจะแบบอยู่ในหนึ่งกระถางที่มีหนึ่งใบใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นสอง สอง สองอันติดกันอย่างนี้นะครับ แม่ค้าเขาก็แนะนำว่าอนาคตถ้าผมอยากจะแยกมันเนี่ยก็คือเอามีดเฉาะชุบแบ่งกลางตรงนี้แล้วก็ไปแยกปลูกไปกระถางใครกระถางมันอย่างนั้นจะสวยกว่านะครับ แต่ผมว่าอย่างนี้มันก็น่ารักดีนะอารมณ์เหมือนหูกระต่าย เอาเป็นว่าเอ่อเดี๋ยวรอวันว่างก่อนแล้วค่อยจัดการแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชที่ดูแลง่ายด้วยนะครับ ใบเขาโคตรแข็งเลยเนี่ย คือเขาจะทนแรงได้ดีนะครับ ต้นถัดมานะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ ชื่อว่าต้นเสน่ห์จันแดงนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันแล้วในอินเทอร์เน็ตที่เขาโพสต์ลงนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นว่านมงคลนะครับ เพราะว่าเขามีความเชื่อในเรื่องว่าใครที่ปลูกต้นนี้เนี่ยเราจะแบบว่าค้าขายรุ่งเจริญ คนรักใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็หลงแบบมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าใบของเขาอะสวยดีนะครับ ใบเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นริ้วๆ แล้วก็ก้านของเขาเนี่ยจะมีสีแดงอะตอนนี้มันเป็นสีเขียวอะมันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ <laughs> ทำไมอะมีใบใหม่งอกขึ้นมาแล้วนะฮะ ผมรู้สึกว่าต้นนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมีหลายพันธุ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันแดง มีแบบจันดำ เสน่ห์จันเขียว รวมไปถึงเสน่ห์จันประกายดาวนะครับ ก็คือต้นนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่าอันนี้เป็นแบบใบด่าง แต่เขาเรียกว่าเสน่ห์จันประกายดาวนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแค่ว่าต้นนี้เนี่ยเขาจะมีสะเก็ดแบบดาวเป็นเป็นใบด่างอะมากกว่าก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็สวยดีนะครับ เวลานั้นนะถ้าเกิดสมมติเขาสมบูรณ์สมบูรณ์มากๆอะใบเขามันจะตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่อากาศมันร้อนด้วยแหละ แล้วก็ความชื้นของบริเวณนี้ที่ผมปลูกอ่ะมันยังไม่ชื้นพอนะ มันก็เลยมีความแบบเงะออกมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาก็ออกใบใหม่มาเหมือนกันนะ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยก็คือแทงใบขึ้นมา เวลาเห็นว่าเขามีแทงใบใหม่ออกมาอย่างนี้นะครับ มันก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะ เหมือนแบบว่าเฮ้ยเราปลูกเขาได้นะ เราทำให้เขาเจริญเติบโตได้ไม่ตายนะครับ แต่ข้อที่ต้องพึงระวังของต้นเสน่ห์จันทร์แดงและเสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็คือว่าเขาผมรู้สึกว่านะ บางคนนะบอกว่าเขาก็ดูแลง่าย แต่ผมว่าเขาค่อนข้างดูแล ยากนิดนึงว่ะ คือเอาใจยากอ่ะ คือน้ำมากไปก็เน่า น้ำน้อยไปก็เหี่ยวอย่างเงี้ย คือตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้กันไปนะครับ แต่สองต้นเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ยคือซื้อจากตลาดต้นไม้ที่สนามหลวงสองนะครับ ก็แข็งแรงดียังแตกใบใหม่ออกมาก็ถือว่าโอเครอดแหละ แต่มีต้นหนึ่งที่ผมไปซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตสองต้นเซตที่ผมซื้อมาจากใน ไอ จี อ่ะ คือมันจะมีปัญหาในเรื่องของการขนส่ง มันก็จะทำให้ต้นไม้ในบอบช้ำ มีต้นหนึ่งที่แบบปฐมพยาบาลอยู่ขาข้างหนึ่งคือก้าวไปบนสวรรค์แล้วอีกข้างหนึ่งก็คือมีเส้นบางกั้นอยู่ว่าจะรอดหรือว่าจะตายนะครับ ก็ต้องมาดูต่อไปว่าจะตายหรือว่าจะรอดนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อเสียของการสั่งซื้อของในอินเทอร์เน็ตนะฮะ เราต้องมาลุ้นว่ามันจะเสียหายจากการขนส่งหรือเปล่า บางทีอาจจะไม่ได้เสียหายกับการหักอะไรอย่างนี้ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยมันจะอ่อนแอมากโดยจากอากาศร้อนแล้วก็การขาดน้ำขาดอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้เกิด รากเน่า ซึ่งของผมที่ประสบอยู่ก็คือโรครากเน่านะฮะ เป็นอะไรที่ปวดหัวมากนะครับ ทางที่ดีที่สุดแต่ก็คือถ้าเป็นไปได้นะ ก็ไปซื้อที่ตลาดต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกไม่ได้จริงๆอ่ะก็สั่งออนไลน์ก็ได้ฮะ แต่เลือกร้านที่ดีๆหน่อยนะครับ ถัดมาจะเป็นตระกูลคล้านะครับ ตระกูลคล้าเนี่ยผมมีหลายต้นเลยนะครับ แต่ขอพูดต้นแรกต้นนี้เลยนะฮะ ต้นนี้ครับ ชื่อว่าต้นคล้าใบตองนะครับ เป็นต้นคล้าต้นแรกที่ผมซื้อมานะครับ ดูสิครับ เพราะว่าใบของเขามันสวยมากเลย มันแบบเงาเงาเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ คล้ายๆพลาสติก จริงๆส่วนใหญ่ต้นคล้าเนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆพลาสติกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่เลือกต้นนี้มาเนี่ยเพราะว่าได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่าเขาเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะดูแลยากนิดนึงนะ อยากจะแบบท้าทายตัวเองว่าเออต้นที่เขาบอกว่าเลี้ยงยากเนี่ยแล้วเราจะเลี้ยงเขารอดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เลี้ยงแล้วงอกงามดีนะครับ ใบนี้เนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันยังเป็นแบบอย่างนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็โด่ขึ้นมาแล้วก็แผ่ออกมาแล้วนะครับ แล้วใบใหม่เนี่ยก็แทงขึ้นมาแล้วนะครับกำลังจะคลี่ออกมาอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ใบอื่นๆมีผุดขึ้นมานะครับ ก็โอเคคิดว่าเราน่าจะเลี้ยงเขารอด ต้นนี้เนี่ยผมไม่ได้วางเอาไว้ outdoor นะครับ ผมวางเอาไว้ในบ้านในบริเวณใกล้ๆหน้าต่างนะครับ ที่โดนแสงไม่ได้แรงโดยตรง แล้วก็เขาชอบความชื้นมากต้นนี้เนี่ย ผมจะสเปรย์ฉีดน้ำที่ใบเขาเนี่ย วันละประมาณ สองถึงสาม รอบเลยนะครับ โดยสำคัญมากๆเลยน้ำที่รดและน้ำที่สเปรย์เนี่ยต้องเป็นน้ำที่เป็นน้ำไม่มีคลอรีนเท่านั้น ผมก็เลยจะเอาน้ำจากเครื่องกรองมาใช้นะครับ ต้นนี้เนี่ยเขาจะ sensitive กับน้ำประปาคลอรีนในน้ำประปามากๆเลยนะครับ ถ้าเราราดไปเนี่ยใบเขาจะไหม้นะครับ หรือใบเขาจะเหลือง หรือถ้าเกิดสมมติต้นนี้เนี่ยความชื้นไม่พอใบเขาก็จะไหม้อีกนะครับเนี่ยขนาดเนี่ยผมว่าผมฉีดเยอะแล้วนะเขายังมีขอบไหม้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ อย่างว่าแหละช่วงนี้อากาศมันร้อนมันอบอ้าวนะครับ มันก็จะมีปัญหา แต่ผมว่ามันมันไม่ตายก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับต้นนี้นะฮะอ๋อแล้วก็ต้นนี้เนี่ยจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ ผมสั่งมาจากใน Instagram ร้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ไอ จี ร้านที่ผมซื้อต่างๆมานะครับ เอาไว้ข้างล่างนะฮะ ร้านนี้เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ เป็นร้านที่แบบซื้อมาแล้วแบบเนี่ยอยู่รอดอ่ะ เออ แนะนำนะครับ ถัดมาในตระกูลคล้าอีกนะครับ ก็เป็นต้นนี้นะครับ เห็นไหมใบสวยไหมครับ ชื่อว่าคล้าแววมยุรานะครับเนี่ยชื่อเหมือนละครเนาะ ใบของเขาเนี่ยมันจะสวยอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเออต้นคล้าเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของเขาตรงที่ว่าใบของเขาเนี่ยมันจะแบบ อย่างเงี้ยตามเวลาตามอากาศนะครับ อย่างตอนนี้เป็นตอนเย็นใช่ไหมใบของเขามันจะเริ่มหูบแล้ว แล้วพอพอตอนเช้าๆตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะกางออกมาเป็นปกตินะครับ พืชตระกูลคล้าเป็นตระกูลที่ค่อนข้างที่จะต้องเอาดูแลเอาใจใส่มากกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงมาก แต่ถ้าเกิดโดนแดดเนี่ยหรือโดนแสงมากเกินไปก็จะตายนะครับ เพราะว่าโดนความร้อนโดนแสงตรงๆมากๆไม่ได้ไม่งั้นใบของเขาเนี่ยมันจะไหม้เลยนะครับ ต้นพวกนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการปลูกแบบตามชายคาแดดรำไรหรือว่าปลูกในบ้าน แต่ว่าต้องมีแสงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบในห้องนอนที่แบบทึบแสงไปเลยอย่างนั้นนะก็อาจจะไม่งอกงามดีนะครับต้นนี้ผมก็จะฉีดน้ำบ่อยเหมือนกันเพราะว่าเขาชอบความชื้นนะฮะ ถัดมาที่หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ ชื่อว่าคล้าหางนกยูง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับอย่างที่บอกเนี่ยพอตอนเย็นปุ๊บใบมันจะลู่เก็บขึ้นมาโชว์เห็นเป็นสีเลือดหมูทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับแต่พอเวลาปกติเนี่ยเขาก็จะแผ่ใบออกมานะครับไม่อยากจะฝืนเลยกลัวหักแต่ใบของเขาเนี่ยมันจะเป็นลายสวยนะครับแล้วก็มีความเงางามนะฮะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างโทรมนิดนึงเราต้องรอให้เขาแบบปรับสภาพเจริญงอกงามออกมาซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหน่อ มีใบใหม่แทงขึ้นมาแล้วนะครับก็รอต่อไปนะฮะต้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็คือต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับชื่อว่าคล้าขุนแผนนะครับอันตะกี้นี่ว่าเหมือนของปลอมนะนะอันนี้ยิ่งเหมือนของปลอมเลยเพราะมันเหมือนพลาสติกมากๆเลยนะครับใบเนี่ย แล้วมีเส้นอ่ะที่เหมือนเอาแบบ <laughs> เอาลายไปขีดเอาอ่ะเป็นบางใบก็จะเป็นสีขาวบางใบก็จะเป็นสีชมพูนะครับก็ดูมีเสน่ห์ดูสวยดีนะครับต้นคล้าขุนแผนต้นนี้ก็คือวิธีการดูแลเหมือนกันกับต้นพวกคล้านกยูงคล้าแววมายุรานะครับเพียงแค่ว่าสามต้นนี้เนี่ยใช้น้ำประปาได้ไม่เป็นปัญหายกเว้นต้นคล้าใบตองนะครับที่จะต้องใช้น้ำกรองนะไม่มีคลอรีนประคบประหงมเป็นพิเศษอย่างนั้นนะครับถึงจะเจริญงอกงามนะครับโอเคอันนี้ยังไม่มี อันนี้มีกำลังจะแบบว่ามีใบใหม่คลี่ออกมานะครับแต่อย่างอื่นก็ยังยังนิ่งๆอยู่นะครับก็ดูแลต่อไปนะครับอ่ะแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมซื้อมาเพิ่มนะครับก็ถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ขอโทษด้วยนะครับเสียงรบกวนมันก็ยังจะคงเยอะอยู่นะฮะแล้วก็แดดมันเริ่มจะไม่มีแล้วซึ่งปกติตรงนี้มันจะมีแสงนะฮะก็ อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าจะไปติดตามผมในเพจ Uncle Bank ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปตามผมใน Instagram Hi Uncle Bank ก็ยินดีนะครับแล้วมาดูกันว่าวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับฝากติดตามชมกันด้วยนะครับฝาก subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย